เอามาเผื่อเลย นั่งเรือนจะเกิดคน มาด้วยค่ะเป็นแมงบุก
อยู่สุปุ่น เอออยู่ดี มาอยู่นี่ ไปพุ่นเออ
คือว่ามีมองย่าง
เอานี่ละเอานี่ละ
อืม
เรื่องที่ไปท้ายก็เอา
สวยค่ะทุกคนจะมาอ๋อมีบ่อยู่นี่บ่ทางนี่บ่ นี่จังได
อยู่นี่แหละ
อยู่นี่แหละเนี่ยแหละอยู่นำกันนี่พอดีเลยนะ
อุตส่าห์เอาตะกร้าไปแล้วเอาตะกร้าไปรองรับข้าวในบาตรด้วยเออนั่นแหละตะกร้าที่วางไว้นั่นก็ไปรับข้าวจากพระด้วยบางทีเต็มบาตรแล้วท่านก็จะได้เทออกไง นี่นี่องค์องค์ข้างหลังองค์ข้างหลังเต็มแล้วก็เอา กะละมังก็ได้ตะกร้าก็ได้ช่วยช่วยกัน นะครับ ช่วยช่วยกัน ตรงไหนท่านเต็มแล้วก็เทออก
อันไป นิมนต์อยู่บ้านสำราญจ้ะ ตั้งแต่ได้มาอยู่ ยัง ตั้งแต่ได้มา นั่งใส่หรือบ่
อืมให้ให้ข้าเจ้าใส่แทนแล้ว
เอาไปก่อนเลยก็ได้เอาไปก่อนไปคัดก่อน อันสองถังเอาไปคัดก่อนเลย ไปคัดก่อนจะได้จะได้ทำการ
โอ้ยดื้อขึ้นอย่างนี้นะ กัดเขานะ เพื่อนนั่งเลยนะไปเป็นเจ้าองค์ใหญ่เดี๋ยวกัดอีกน้อยส่ง ตาที่จะหัวตอนที่เขา
สมันตา จักกวาเรสุ อันตรคัจจันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราสสะ สุนันตุสักขโม คทัง สาเค กาเมจารุเป กิริสิขลาสเต จันตาลิเค วิมาเน อิเประ เตียหักษาวัดวาอารามและประเทศทั้งเขตใต้หดลีพีทั้งเนื้อมีหอดผาใดผาดัง ทั้งกำใต้หอดกรุงศรีอโยธยาทั้งทิศใต้หอดแดนแก้วเป็นเขตดกประเทศในโลกา ทางนาคานาคีกดนาคตกปากปอบน้อยนาตรณีภายบนมีอินผมยมมาราชเป็นเขา หวงข้าแม่เจ้าทั้งหลายขออัญเชิญมาวมานุโมทนาในการนำบุญให้ท่านและฟังเทศเพื่อเป็นเหตุให้ได้บุญกุศลคือมรรคผลนิพพานก็ขาเทิน ประการหนึ่งพุงขาทั้งหลายเมื่อตกแต่งอาทานมีเครื่องหวานและเครื่องสมเครื่องอาต้มและเครื่องแกงหลอนว่าจักมีมดดำและมดแดงตกใส่หลอนว่าได้ใส่บาตรมีเส้นผม เป็น ความบ่เหมาะสมย่ำใส่มีฝุ่นฝุ่นไงปิวไปเป็นของงานสุดวิสัยบ่หูเมื่อคิดว่าเสือใจแล้วจึงอา ย่อมาถวายบูชาแจกแก่เจ้ากู บูชาสามประการในสถานคงเขตถวายแก่เจ้ากูตนวิเศษผู้ทรงธรรมคอยเจ้ากู จง นำมายังโท สาแห่งคนทั้งหลายพุงอานี้มาตั้งไว้สองอาณาแล้วแลให้เป็น
อืม อืมทีนี้เพิ่นจะเริ่มพระพุทธมนต์ให้ออกกระทำความสงบสงบกายมีโทรศัพท์ก็ปิดไว้ก่อน นึกพุทโธพุทโธพุทโธไปด้วยภาวนาไปด้วย พระจะเจริญพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราเนี่ย ทำทำทำด้วยความสงบก็เกิดเป็นบุญเป็นกุศล นะโม ตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
นัตถิเมสรณังอัญญัง
บุตโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเชนะสุ มาปราชิตา สั มาทาโสทิงกาชันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ
ยังเดินแต่เวนังเอระวาโหหังวาม
สังเกสุวายังรัตนังปณิตัง นาโนสมังอธิตถาคเตนะเยดัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ อายังวิราคังอมตังปณิตัง ยาตาชาคาสกยมุนิสมาหิโต นาเตนะธัมเมนะสมาธิกินติ เอดัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสโทปริวานาเยสุติงสมาธิมานันตริกัญญามาโห สมาธินาเตนะสโมนาวิจติ เอดัมปิธัมเมรัตนังปณิตัง โอ อุปาชิตวานิรุชันติ เตสังอุปาสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจา มาริงสุจาปริสเร ตาเทวะหังมาริสามิ นาทิเมเอตาสังสโย
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัส ยายบันเป็นไงยายบัน ยายบันไปไหนยายบันมีใบประกอบนาที่ให้ไหม
ไม่ไม่มันรวมกันแล้วเขียนรวมกันแล้ว
ตดังอุปกัปปติ อิจิตังบริตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสเปปุเรนตุสังฆปา
กายานังนันทิวะ ธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสติเตโหตุสัมปดา นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวะเชนะโสติเตโหตุสัมปดา
อะระหะโตสัมมา
สัมพุทธัสสะมเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวเตนิทานะโมมหาสังฆสสะปิ วิสุทธาสิลา